Friday เลิกงานแล้วโว้ย แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะ อย่างนี้ต้องฉลอง ไป Taxi ดีกว่าเพื่อน ไป Taxi ดีกว่าเพื่อน เมาไม่ขับ เรากลับ Taxi กันดีกว่านะครับ